อนงกับสามีชอบพูดคุยกันเรื่องการเมือง แต่ก็ชอบทะเลาะกันเพราะว่าทั้งคู่อยู่กันคนละฝักคนละฝ่าย อนงได้ดูข่าวประจำวัน แล้วก็เผลอวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งสามีเธอก็อยู่ไม่ไกล จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ทะเลาะกัน แล้วสามีก็ได้เดินออกไป วันต่อมาสามีได้ฟังพระเทศน์ สามีก็ได้นั่งฟังพระเทศน์ไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง อนงเดินเข้ามา แล้วถามสามีว่าวันนี้ไม่ฟังข่าวหรอ ข่าวการเมืองน่ะ ไม่ฟังหรอกมีแต่คนชั่วๆ พระท่านก็ได้เทศน์ว่า ความชั่วสามารถหายได้ โดยใช้ธรรมะ สามีก็ได้พูดคุยกับอนงต่อไปเกี่ยวกับเรื่องที่พระท่านเทศน์ และสามีก็พูดว่าเราเองก็มีความชั่วเหมือนกันนะ ที่ไม่ยอมรับฟังความเห็นของคนอื่น แล้วสามีก็เดินออกไป
กด
ภรรยาก็ได้หันควับแล้วมองค้อน